ตอนนี้เราอยู่กันภายในวัดโพนะครับ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดโพจะมีเจดีย์ทั้งหมด 99 เจดีย์นะครับ 99 องค์ จะมีเจดีย์ใหญ่อยู่ 4 องค์ด้านนี้ วันนี้วัดโพก็มีงานสวดมนต์ข้ามปีนะครับ ส่วนพรุ่งนี้วัดอรุณก็จะมีงานตักบาตรตอนเช้า ซึ่งอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา ก็คือวัดแจ้งนั่นเอง ถึงได้มีเพลงวัดแจ้งวัดโพนั่นนะครับ นี่ภายในวัดตอนนี้ก็ยังมีคนคลึกครื้นเลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่มีการสวดมนต์ข้ามปี เป็นเจดีย์ที่สวยงามมากนะครับสำหรับวัดโพธิ์ เดี๋ยวจะพาไปดูโรงทานนะครับสำหรับท่านที่มา สวดมนต์ข้ามปีที่วัดโพมีโรงทานหลายอย่างมาก ซึ่งผมก็ได้ไปทานมาแล้วนะครับ มีหลายอย่างเลยเดี๋ยวเราลองไปดูกัน ใครได้มีโอกาสมาวัดโพนะครับลองมานับเจดีย์ที่วัดโพดู เพราะว่ามีทั้งหมด 99 เจดีย์นะครับ ซึ่งเยอะมากเลย มีร้านขายของที่ระลึกนะครับ จะได้ยินเสียงนะครับว่ามีโรงทาน ครับ เป็นงาน สวดมนต์ข้ามปีที่วัดโพวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเรียนเชิญครับที่บริเวณอุโบสถได้เลยนะครับ เข้าไปด้านบริเวณอุโบสถได้เลยนะครับ ขอความร่วมมือในการรักษาความสะอาดด้วยนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นในการกินหรือว่ารับประทานเรียบร้อยแล้วนะครับถุงดำนะครับกรุณาใส่ถุงดำนะครับ นะที่จัดเตรียมไว้นะครับจะวางหรือว่าบริเวณรอบเจดีย์ก็ดีนะครับขอความร่วมมือนะครับในการถุงดำนะครับ บริเวณนี้นะครับก็ยังมีอยู่นะครับ
มีโรงทานตอนกลางคืนนะครับปกติจะไม่ค่อยเห็นโรงทานที่มีตอนกลางคืนกัน
ไม่ว่าจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะครับอันนี้อะไรเอ่ย นะครับยังมีอยู่ครับการต่อแถวได้เลยนะครับ ตรงนี้อะไรครับอ๋อโรตีครับโรตีครับของบังนะครับเจ้าเดิมครับ นะฮะก็ยังมีอยู่บังทันไหม สบายมากนะครับบังบอกสบายมากครับ ท่านเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารใดๆเมื่อมาถึงวัดโพแล้วยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ในการของการสวดมนต์ไหว้พระประจำนะครับข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ยังมีอยู่ใช่ไหมครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นโอเคครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นทางนี้เลยครับนะครับเสร็จสิ้นภารกิจในการกินก็ดีนะครับเครื่องดื่มต่างๆขอรบกวนให้แขกผู้มีเกียรติช่วยเก็บในถุงดำด้วยนะครับใส่ถุงดำนะครับ ด้านในข้าวต้มนะครับข้าวต้มของวัดโพนะครับ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ
ไม่รู้บ้านใครมีบ้างนะครับ มีโรงทานตอนงาน สวดมนต์ข้ามปี
ข้าวต้มตอนนี้นะครับเราเบรกไว้ประมาณ4 ทุ่มนะครับเราจะเปิดอีกหนึ่งรอบนะครับ ข้าวต้ม4 ทุ่มนะครับเราจะเปิดบริการ นะครับ ขนมครกยังมีอยู่นะครับขนมครก นะครับโอ้ขนมครกนี่ต่อแถวยาวนะครับตั้งแต่วันนะ ด้านในข้าวต้มนะครับจะเปิดบริการอีกที4 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูครับยังเปิดบริการอยู่นะครับเรียนเชิญได้เลย เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเรียนเชิญเข้าอุโบสถได้เลยนะครับไปสวดมนต์ข้ามปี นะครับแขกผู้มีเกียรติที่มีจิตศรัทธาที่จะมาสวดมนต์ข้ามปีเรียนเชิญที่ข้างอุโบสถได้เลยนะครับ
เดินนะคะได้เลยค่ะ ค่ะ
ต่อแถว
ได้ถุงผ้าหรือยังคะ
โรตีนะครับ
ได้ถุงผ้าหรือยังเอาคูปองไปแลกถุงผ้าด้านในได้เลยนะคะ ด้านนี้ได้นะคะ
ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ
ฝั่งนู้นก็ได้ค่ะ ร่วมทำบุญหนังสือสวดมนต์หย่อนใส่ตู้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวจะสวนกัน
เทวตาสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
สาธุ พระสงฆ์สมณศักดิ์10 รูปนะครับมีหลวงพ่อพระครูอาคมสุนทร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนเป็นประธานนะครับได้ เจริญพระพุทธมนต์ ธรรมจักรกับพระรัตนสูตรจบลงไปนะครับ การเจริญพระพุทธมนต์เมื่อสักครู่นะครับเป็น พิธีช่วงที่1นะครับซึ่ง เรามีพิธีอยู่5ช่วงด้วยกันนะครับจนกว่าจะถึงเที่ยงคืนต้อนรับวันใหม่นะครับ
So for tonight it was The first part of our ceremony, which is all the monks already ready and every monk is ready in the blessing.
ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านสาธุชนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพิธีช่วงที่หนึ่งนะครับพิธีเจริญพุทธมนต์ ธรรมจักรจบลงไปนะครับ อีกสักครู่นะครับด้วยพระเมตตาใน เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชนั้นได้ ประทานไฟพระฤกษ์นะครับเพื่อที่จะได้มาประกอบพิธีในวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ พักสักครู่นะครับพักสักครู่เพื่อที่จะได้รอรับไฟพระฤกษ์จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ
So we will take a short break for a while before we start for the second part of
ก็มาสู่พระอุโบสถแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนทุกท่านครับได้สำรวมกายวาจาใจนะครับประนมมือขึ้นเพื่อ ต้อนรับไฟพระฤกษ์นะครับซึ่งเป็นพิธีที่สองนะครับเป็นพิธีจุดเทียนชัยมหามงคลจากไฟพระฤกษ์สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ ในพิธีที่สามนะครับเป็น
เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันก่อนนะครับ
พิธี สดับรับฟังพระธรรมเทศนานะครับซึ่งในวันนี้นั้น ได้รับเมตตาเป็นอย่างยิ่งใน พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระธรรมวชิรปัญญาจารย์นะครับ รองเจ้าคณะภาค 9รองประธานกำกับดูแลรองประธาน
เห็นไฟด้านโน้นกันไหมครับอันนั้นจะเป็นไฟของ
สำนักงานกำกับดูแลกิจการทั่วไปของประเทศ
วัดอรุณวัดแจ้งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะมีซอยอยู่ซอยหนึ่งที่เขา
ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ชอบไปถ่ายรูปกันนะครับ
กล้วยหอมครับเรียนเชิญครับกล้วยหอมยังอยู่นะครับ ท่านใดที่ต้องการเค้กกล้วยหอมเรียนเชิญทางนี้เลยครับ ตอนนี้ไส้หมูนะครับข้าวเกรียบปากหม้อ ยังอยู่นะครับยังมีอยู่ค่ะเรียนเชิญนะครับ รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วขอความร่วมมือทุกท่านนะครับใส่ลงในถุงดำให้หน่อยนะครับอย่าวางไว้บริเวณเจดีย์ก็ดีรอบบริเวณวัดก็ดีนะครับขอความร่วมมือความสะอาดภายในวัดโพนะครับต้องการให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็ขอความกรุณาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรับประทานอาหารเสร็จแล้วใส่ในถุงดำให้ด้วยนะครับ สักครู่นะครับสวัสดีครับผมโอ้โหสุดยอดมากเลย เดี๋ยวต่อแถวนะครับข้าวขาหมูยังไม่หมดค่ะ บอกแล้วครับวันนี้เราไม่อั้นนะครับข้าวขาหมูนี่ตักไม่อั้น นะครับอร่อยค่ะ ถุงดำนะครับใส่ในถุงดำให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนโรงทานของมูลนิธิของหลวงพ่อดวงดีนะครับ หรือว่ากองทุนต่ออายุจะมีการแจกในเรื่องของข้าวต้มมัดนะครับ แล้วก็ไข่ต้ม อันนี้จะบริการตอนที่หลังจากสวดมนต์เสร็จนะครับ สวดมนต์เสร็จก็จะมารับตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับผมว่าไงครับเอาหน่อยเดี๋ยวเบรกนะครับ อันนี้ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป ช่องแปดนะครับ ยังไม่หมดไหม ช่องแปด ค่ะเชิญต่อแถวนะฮะตอนนี้ ขาหมูนะครับเชิญเลยครับ
ที่นี่วัดโพนะครับ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่นะครับ ตอนนี้ขอหยุดพักสักครู่ครับ